สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรวัฒน์แพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัย และผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้าตั้งแต่ตื่นนอนไหมครับ หรือพยายามนอนเร็วแต่ก็ยังตื่นสายและรู้สึกไม่สดชื่น วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ด้วยสูตรตื่นเช้าฟื้นวัยที่ผสมผสานภูมิปัญญาสมุนไพรไทย เข้ากับหลักการทางการแพทย์สมัยใหม่ ลองนึกถึงกรณีของคุณสมศรีวัย 43 ปี ที่มาพบผมเมื่อ 6 เดือนก่อน เธอบ่นว่าตื่นมาทีไรก็รู้สึกอ่อนเพลีย แม้จะพยายามนอนเร็วแต่ก็ยังรู้สึกเหมือนร่างกายไม่ได้พักผ่อน จนส่งผลกระทบต่อทั้งการทำงานและชีวิตครอบครัว เธอลองมาหลายวิธีแล้ว ทั้งกาแฟ วิตามิน และอาหารเสริมต่างๆ แต่ก็ไม่ได้ผลถาวร สิ่งที่น่าประหลาดใจคือหลังจากเริ่มใช้สูตรที่ผมจะแชร์ให้ฟังวันนี้ เพียงแค่2 สัปดาห์ คุณสมศรีสามารถตื่นเช้าได้เองโดยไม่ง่วง มีพลังตลอดวัน และที่สำคัญคือรู้สึกสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพื่อนร่วมงานถึงกับทักว่าดูอ่อนเยาว์ลง จากประสบการณ์กว่า 15 ปีในการดูแลผู้ป่วย ผมค้นพบว่าการตื่นเช้าอย่างมีคุณภาพเป็นกุญแจสำคัญของการมีสุขภาพดีและชะลอวัย เพราะช่วงเช้าตรู่เป็นเวลาที่ร่างกายผลิตฮอร์โมนสำคัญหลายชนิด โดยเฉพาะคอร์ติซอลที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและการทำงานของระบบต่างๆ ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์ และรายละเอียดของสูตรตื่นเช้าฟื้นวัยนี้ ผมขอเล่าให้ฟังถึงกรณีของคุณมานพอายุ 52 ปี ที่มาพบผมด้วยปัญหาคล้ายกัน แต่รุนแรงกว่า เขาทำงานเป็นผู้บริหารที่ต้องประชุมเช้าบ่อยๆ แต่มักจะง่วงและขาดสมาธิจนมีผลต่อการตัดสินใจ เมื่อได้ทดลองใช้สูตรนี้เพียง1 สัปดาห์ เขาสามารถตื่นเช้าได้ก่อนนาฬิกาปลุก และรู้สึกกระปรี้กระเปร่าตลอดการประชุม สูตรที่ผมจะแนะนำนี้มีองค์ประกอบสำคัญ2ส่วน ส่วนแรกคือเครื่องดื่มสมุนไพรฟื้นพลัง ที่ผสมผสานสมุนไพรไทยที่มีฤทธิ์กระตุ้นการไหลเวียนเลือด และเพิ่มพลังงานให้เซลล์ ส่วนที่2คือท่าออกกำลังกายกระตุ้นระบบ ที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อปลุกระบบประสาทและกระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายใน เครื่องดื่มสมุนไพรฟื้นพลัง ประกอบด้วยขิงสด ใบเตยและมะนาว ซึ่งแต่ละอย่างมีคุณสมบัติพิเศษ ขิงมีสารจินเจอรอลที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและการเผาผลาญ ใบเตยอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และให้กลิ่นหอมที่ช่วยให้สดชื่น ส่วนมะนาวมีวิตามินซีสูง และช่วยกระตุ้นการทำงานของตับ ท่าออกกำลังกายที่ผมออกแบบนี้ใช้เวลาเพียง 5 นาที แต่ครอบคลุมการทำงานของระบบสำคัญในร่างกาย โดยเฉพาะการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมอง การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และการฝึกการหายใจที่ถูกต้อง ซึ่งช่วยให้ออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ทั่วร่างกายได้ดีขึ้น ที่น่าสนใจคือ เมื่อเราดูผลการตรวจเลือดของคุณสมศรีหลังใช้สูตรนี้ 3 เดือน พบว่าระดับการอักเสบในร่างกายลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับอย่างเมลาโทนินกลับมาอยู่ในระดับที่เหมาะสม นี่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่าสูตรนี้ไม่ได้แค่ช่วยให้รู้สึกดีขึ้น แต่ยังส่งผลดีต่อร่างกายในระดับเซลล์ มาดูวิธีเตรียมเครื่องดื่มสมุนไพรฟื้นพลังกันครับ เริ่มจากนำขิงสดประมาณ 1 นิ้ว ล้างให้สะอาดและหั่นเป็นแว่นบางๆ ใบเตย 2-3 ใบ ล้างและหั่นเป็นท่อนสั้นๆ ต้มรวมกันในน้ำ2 แก้ว เคี่ยวไฟอ่อนประมาณ 10 นาที จากนั้นกรองเอาแต่น้ำ รอให้อุ่นแล้วบีบมะนาวครึ่งลูก ดื่มตอนท้องว่างทันทีที่ตื่นนอน สำหรับท่าออกกำลังกาย เริ่มด้วยการนั่งหลังตรงบนเก้าอี้ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ค้างไว้ 3 วินาที แล้วหายใจออกช้าๆ พร้อมลดแขนลง ทำ 5 ครั้ง ต่อด้วยการก้มศีรษะลงช้าๆ จนคางจรดดอก นับ 1 ถึง 3 แล้วเงยขึ้นช้าๆ ทำ 5 ครั้ง สุดท้ายคือการหมุนไหล่เป็นวงกลมไปด้านหน้า 5 ครั้ง และด้านหลัง 5 ครั้ง ที่สำคัญ การทำท่าเหล่านี้ต้องทำช้าๆ และหายใจเข้าออกลึกๆ ตลอดการเคลื่อนไหว เพราะการหายใจที่ถูกต้องจะช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาติติก ซึ่งช่วยให้ร่างกายตื่นตัวอย่างนุ่มนวลและเป็นธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม มีข้อควรระวังสำหรับบางท่าน เช่น ผู้ที่เป็นโรคกระเพาะในระยะกำเริบ ไม่ควรดื่มน้ำขิงต่อณท้องว่าง ควรอัดทานอาหารเช้าเล็กน้อยก่อน ส่วนผู้ที่มีปัญหาข้อต่อหรือกระดูกสันหลังควรปรึกษาแพทย์ก่อนทำท่าออกกำลังกาย และอาจต้องปรับท่าให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย ผมได้แนะนำสูตรนี้ให้กับผู้ป่วยหลายร้อยคน และพบว่าผู้ที่ทำอย่างสม่ำเสมอกว่า 80% รายงานผลลัพธ์ที่น่าทึ่งอย่างกรณีของคุณวิภาอายุ 58 ปี ที่มีปัญหานอนไม่หลับ เรื้อรังมานานกว่า 10 ปี หลังจากใช้สูตรนี้ได้1 เดือน เธอไม่เพียงตื่นเช้าได้สดชื่นขึ้น แต่ยังหลับสนิทขึ้นด้วย และที่น่าแปลกใจคือผิวพรรณของเธอก็ดูสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยให้สูตรนี้ได้ผลดียิ่งขึ้น คือการเตรียมร่างกายตั้งแต่คืนก่อน ด้วยการดื่มน้ำอุ่น1 แก้วก่อนนอน และวางโทรศัพท์มือถือให้ห่างจากเตียงอย่างน้อย 1 เมตร เพื่อลดการรบกวนจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อาจส่งผลต่อการหลั่งเมลาโทนิน อีกเทคนิคที่น่าสนใจ คือการใช้น้ำมันหอมระเหย จากตะไคร้หรือลาเวนเดอร์ หยดลงในเครื่องพ่นไอน้ำขณะนอน กลิ่นหอมจะช่วยให้หลับสบายขึ้น และเมื่อตื่นเช้ามา ร่างกายจะพร้อมรับสูตรฟื้นวัยได้ดียิ่งขึ้น ดังที่คุณประพันธ์อายุ 62 ปี เล่าว่าหลังจากเพิ่มการใช้น้ำมันหอมระเหย ผมรู้สึกว่าการตื่นเช้ามาทำสูตรของคุณหมอง่ายขึ้นมาก และผลลัพธ์ก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผู้ป่วยหลายคนมักถามผมว่า ถ้าวันไหนไม่มีเวลาเตรียมน้ำสมุนไพรจะทำอย่างไร ผมแนะนำให้เตรียมน้ำสมุนไพรไว้ล่วงหน้าได้ 2-3 วัน เก็บในตู้เย็น แต่ควรอุ่นให้อุ่นก่อนดื่ม และค่อยบีบมะนาวสดใส่ตอนจะดื่ม วิธีนี้จะช่วยรักษาคุณประโยชน์ของสมุนไพรได้ดี และยังสะดวกสำหรับคนที่เวลาจำกัด ที่สำคัญคือการทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ผมมักแนะนำให้ผู้ป่วยทำติดต่อกันอย่างน้อย 21 วัน เพราะเป็นระยะเวลาที่ร่างกายจะเริ่มปรับตัวและสร้างเป็นนิสัย หลังจากนั้นการตื่นเช้าและทำกิจวัตรเหล่านี้จะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ อย่างกรณีของคุณนภาอายุ 49 ปี ที่เคยบ่นว่าช่วงแรกรู้สึกเหลาลำบากที่ต้องตื่นเช้ามาเตรียมน้ำสมุนไพร แต่หลังจากทำได้ประมาณ 2 สัปดาห์ เธอเริ่มตื่นเองโดยไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุก และรู้สึกว่าร่างกายเรียกร้องอยากดื่มน้ำสมุนไพรและออกกำลังกายตอนเช้า จนตอนนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว ผมอยากเน้นย้ำว่า สูตรนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการตื่นเช้าหรือความสดชื่น แต่เป็นการปรับสมดุลของร่างกายทั้งระบบ ทั้งระบบประสาท ระบบฮอร์โมน และระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งทั้งหมดนี้มีผลโดยตรงต่อกระบวนการชะลอวัย และการมีสุขภาพที่ดี จากการติดตามผู้ป่วยที่ใช้สูตรนี้อย่างต่อเนื่อง เราพบการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจหลายอย่าง เช่น ระดับพลังงานในร่างกายดีขึ้นตลอดทั้งวัน ไม่มีอาการง่วงช่วงบ่าย การทำงานของระบบย่อยอาหารดีขึ้น ท้องไม่อืดไม่แน่นท้อง ผิวพรรณสดใสขึ้น ริ้วรอยที่ผิวตื้นขึ้น และบางคนถึงกับมีผู้ทักว่าดูอ่อนกว่าวัย ความจำและสมาธิดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเช้า คุณภาพการนอนดีขึ้น หลับลึก และฟื้นตัวได้ดีกว่าเดิม แต่ที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงของทัศนคติและคุณภาพชีวิตโดยรวม ผู้ป่วยหลายคนบอกว่าการมีกิจวัตรตอนเช้าที่ดีทำให้พวกเขารู้สึกมีชีวิตชีวา และมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้น คุณรัตนาอายุ 55 ปี เล่าให้ผมฟังว่า หมอคะ ก่อนหน้านี้ ดิฉันรู้สึกเหมือนชีวิตถูกควบคุมด้วยความเหนื่อยล้า แต่หลังจากทำตามสูตรของหมอ ดิฉันรู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ ตอนนี้ตื่นเช้ามาทำกิจกรรมกับลูกหลานได้ ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ และมีพลังทำงานจนเย็น สำหรับผู้ที่กำลังคิดจะเริ่มใช้สูตรนี้ ผมมีคำแนะนำเพิ่มเติมดังนี้ 1. เริ่มต้นทีละขั้นตอนไม่ต้องรีบทำทุกอย่างพร้อมกัน อาจเริ่มจากการดื่มน้ำสมุนไพรก่อน 1 สัปดาห์ แล้วค่อยเพิ่มท่าออกกำลังกาย 2. สังเกตและจดบันทึกการเปลี่ยนแปลงของร่างกายทั้งระดับพลังงาน คุณภาพการนอนและสภาพผิวพรรณ 3. ปรับสูตรให้เหมาะกับตัวเอง เช่น ถ้ารู้สึกว่าขิงแรงเกินไป อาจลดปริมาณลง หรือเพิ่มใบเตยถ้าชอบกลิ่นหอม 4. อย่าท้อถ้าช่วงแรกยังไม่เห็นผล ร่างกายแต่ละคนใช้เวลาปรับตัวไม่เท่ากัน บางคนอาจเห็นผลใน 3 วัน บางคนอาจต้องใช้เวลา 2-3 สัปดาห์ 5. แชร์ประสบการณ์กับคนรอบข้าง การมีเพื่อนหรือครอบครัวร่วมทำด้วยจะช่วยสร้างแรงจูงใจและทำให้การทำตามสูตรสนุกขึ้น ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในผู้ป่วยหลายร้อยคน แต่สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจที่สุด คือการที่พวกเขากลับมาเล่าว่า ไม่เพียงแต่สุขภาพดีขึ้น แต่ชีวิตโดยรวมก็ดีขึ้นด้วย เพราะการมีพลังและความสดชื่นในตอนเช้าส่งผลต่อเนื่องไปถึงการทำงาน ความสัมพันธ์ในครอบครัว และความสุขในชีวิต อย่างคุณสมชาย อายุ 65 ปี ที่เคยคิดว่าความเหนื่อยล้าและการนอนไม่หลับเป็นเรื่องปกติของเคียนวัยนี้ หลังจากใช้สูตรนี้ได้2 เดือน เขาสามารถกลับไปเล่นกับหลานได้อย่างมีความสุข และยังเริ่มงานอดิเรกใหม่ๆ ที่เคยคิดว่าไม่มีแรงทำ ที่สำคัญ สูตรนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องสุขภาพ แต่ยังเป็นการลงทุนในคุณภาพชีวิตระยะยาว การตื่นเช้าอย่างมีคุณภาพ และการดูแลร่างกายตั้งแต่เริ่มต้นวัน จะช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย และทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีพลังไปอีกนาน ก่อนจบวิดีโอนี้ผมอยากฝากข้อคิดสำคัญไว้ว่าการมีสุขภาพดีและดูอ่อนเยาว์ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลจากการดูแลตัวเองอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ สูตรตื่นเช้าฟื้นวัยนี้อาจดูเรียบง่าย แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นยิ่งใหญ่เกินคาด เริ่มต้นวันใหม่ของคุณด้วยสูตรนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า และดูการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรักเพื่อให้พวกเขาได้มีโอกาสดูแลสุขภาพและฟื้นความอ่อนเยาว์เช่นกัน และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเทคนิคดูแลสุขภาพดีๆ แบบนี้ในวิดีโอถัดไป ในวิดีโอหน้าผมจะมาแชร์เทคนิคการนวดอดจุดง่ายๆ ที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของสูตรตื่นเช้าฟื้นวัยนี้ ให้ได้ผลดียิ่งขึ้น รวมถึงเคล็ดลับการเลือกสมุนไพรเสริมที่เหมาะกับสภาพร่างกายของแต่ละคน อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดนะครับ ก่อนจบวิดีโอ ผมขอย้ำอีกครั้งว่าการดูแลสุขภาพไม่ใช่ เรื่องยาก แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน อย่างสูตรตื่นเช้าฟื้นวัยนี้ ที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในตอนเช้า แต่ให้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กับสุขภาพและคุณภาพชีวิต สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ และหวังว่าสูตรนี้จะช่วยให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น และดูอ่อนเยาว์ขึ้น ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ หมายเหตุสำหรับทีมผลิตเพิ่มภาพประกอบขณะแพทย์อธิบายสูตรและขั้นตอนต่างๆ แทรกภาพตัวอย่างการเตรียมน้ำสมุนไพรและท่าออกกำลังกาย ใส่ข้อความสำคัญเป็นตัวอักษรบนหน้าจอ เพิ่มดนตรีประกอบที่ผ่อนคลายและให้พลังงานบวก แทรกภาพก่อนหลังของผู้ป่วยที่ใช้สูตรนี้ ขออนุญาตก่อน ใส่ลิงก์วิดีโอที่เกี่ยวข้องตอนจบ Dot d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  script part separator วางไรผมแนะนำให้เตรียมน้ำสมุนไพรไว้ล่วงหน้า แต่ควรอุ่นให้อุ่นก่อนดื่ม และค่อยบีบมะนาวสดใส่ตอนจะดื่ม วิธีนี้จะช่วยรักษาคุณประโยชน์ของสมุนไพรได้ดี และยังสะดวกสำหรับคนที่เวลาจำกัด ที่สำคัญคือการทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ผมมักแนะนำให้ผู้ป่วยทำติดต่อกันอย่างน้อย 21 วัน เพราะเป็นระยะเวลาที่ร่างกายจะเริ่มปรับตัวและสร้างเป็นนิสัย หลังจากนั้นการตื่นเช้าและทำกิจวัตรเหล่านี้จะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ อย่างกรณีของคุณนภา อายุ 49 ปี ที่เคยบ่นว่าช่วงแรกรู้สึกลำบากที่ต้องตื่นเช้ามาเตรียมน้ำสมุนไพร แต่หลังจากทำได้ประมาณ2 สัปดาห์ เธอเริ่มตื่นเองโดยไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุก และรู้สึกว่าร่างกายเรียกร้องอยากดื่มน้ำสมุนไพรและออกกำลังกายตอนเช้า จนตอนนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว ผมอยากเน้นย้ำว่าสูตรนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการตื่นเช้าหรือความสดชื่น แต่เป็นการปรับสมดุลของร่างกาย ทั้งระบบประสาท ระบบฮอร์โมน และระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งทั้งหมดนี้มีผลโดยตรงต่อกระบวนการชะลอวัยและการมีสุขภาพที่ดี จากการติดตามผู้ป่วยที่ใช้สูตรนี้อย่างต่อเนื่อง เราพบการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจหลายอย่าง เช่น ระดับพลังงานในร่างกายดีขึ้นตลอดทั้งวัน ไม่มีอาการง่วงช่วงบ่าย การทำงานของระบบย่อยอาหารดีขึ้น ท้องไม่อืด ไม่แน่นท้อง ผิวพรรณสดใสขึ้น ริ้วริ้วริ้วแอะอย่างที่ผิวตื้นขึ้น และบางคนถึงกับมีผู้ทักว่าดูอ่อนกว่าวัย ความจำและสมาธิดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเช้า คุณภาพการนอนดีขึ้น หลับลึกและฟื้นตัวได้ดีกว่าเดิม แต่ที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงของทัศนคติและคุณภาพชีวิตโดยรวม ผู้ป่วยหลายคนบอกว่าการมีกิจวัตรตอนเช้าที่ดีทำให้พวกเขารู้สึกมีชีวิตชีวา และมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้น คุณรัตนาอายุ 55 ปีเล่าให้ผมฟังว่า หมอคะ ก่อนหน้านี้ดิฉันรู้สึกเหมือนชีวิตถูกควบคุมด้วยความเหนื่อยล้า แต่หลังจากทำตามสูตรของหมอ ดิฉันรู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ ตอนนี้ตื่นเช้ามาทำกิจกรรมกับลูกหลานได้ ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ และมีพลังทำงานจนเย็น Script Part Separator ครัวร่วมทำด้วยจะช่วยสร้างแรงจูงใจ และทำให้การทำตามสูตรสนุกขึ้น ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในผู้ป่วยหลายร้อยคน แต่สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจที่สุด คือการที่พวกเขากลับมาเล่าว่า ไม่เพียงแต่สุขภาพดีขึ้น แต่ชีวิตโดยรวมก็ดีขึ้นด้วย เพราะการมีพลังและความสดชื่นในตอนเช้า ส่งผลต่อเนื่องไปถึงการทำงาน ความสัมพันธ์ในครอบครัว และความสุขในชีวิต อย่างคุณสมชายอายุ 65 ปี ที่เคยคิดว่าความเหนื่อยล้าและการนอนไม่หลับเป็นเรื่องปกติ ของคนวัยนี้ หลังจากใช้สูตรนี้ได้2 เดือน เขาสามารถกลับไปเล่นกับหลานได้อย่างมีความสุข และยังเริ่มงานอดิเรกใหม่ๆ ที่เคยคิดว่าไม่มีแรงทำ ที่สำคัญสูตรนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องสุขภาพ แต่ยังเป็นการลงทุนในคุณภาพชีวิตระยะยาว การตื่นเช้าอย่างมีคุณภาพ และการดูแลร่างกายตั้งแต่เริ่มต้นวัน จะช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย และทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมา อีพลังไปอีกนาน ก่อนจบวิดีโอนี้ ผมอยากฝากข้อคิดสำคัญไว้ว่า การมีสุขภาพดีและดูอ่อนเยาว์ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลจากการดูแลตัวเองอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ เริ่มต้นวันใหม่ของคุณด้วยสูตรนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า และแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขาได้มีโอกาสดูแลสุขภาพ และฟื้นความอ่อนเยาว์เช่นกัน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหวังว่าสูตรตื่นเช้าฟื้นวัยนี้ จะช่วยให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น และดูอ่อนเยาว์ขึ้น พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ